อ่าพูดเรื่องยาเยอะนะฮะพูดเรื่องอาหารต่อบ้างนะฮะ ก็ จะอธิบายง่ายก่อนว่า คือ ก็เริ่มจากนั่งดู สิ่งที่นะใน อะไรตามโซเชียลทั้งหลายนะเพื่อนๆมาโพสต์กันว่า กินอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โหแต่ละคน วันหนึ่งยัดไก่เป็นโลนะครับ ผมว่าหมดเล้าก่อน แต่ทำไม หุ่นไม่ไปถึงไหนสักคนนะฮะ <coughs> ก็มันก็มีมันก็มีหลายปัจจัยใช่ไหมครับมันก็มีเรื่องฉึกๆหรือว่าเรื่องอื่นนะฮะเรื่อง training เรื่องการซ้อมเรื่องไลฟ์สไตล์อะไรนี้เข้ามาเกี่ยวเรื่อง genetic นะครับ แต่ว่ามันก็อัพผม back to basic ก่อนเลยคือ ผมจะชอบ refer ถึงหนังสือเรื่องนี้บ่อยๆนะฮะเรื่อง The The China Study นะของดอกเตอร์โคลินแคมเบลนะครับ ที่เคยบอกว่าแกศึกษาเรื่องโปรตีนเรื่องมะเร็งมาสี่สิบกว่าปีนะครับ ง่ายๆเลยว่าถ้ากินเข้าไปนะครับไม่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 ว่าจะกินเป็นกิโลกินเป็นสองกิโลกินเป็นสามกิโลกินเป็นสิบกิโล เท่าไหร่ คือถ้ามันย่อยไม่ได้มันก็ใช้ไม่ได้นะครับง่ายไหม คือถ้าระบบการย่อยเราไม่ดีมันก็ใช้ไม่ได้เลยครับ ยูยูเอาออกหมดนะครับไปฉี่ออกหมดไปเป็นเหงื่อออกหมดไปถ่ายออกหมดนะครับง่ายง่ายไหมฮะ คือเราวันนี้ผมก็เลยจะดึงสาม เอ่อเขาเรียกอะไร สามอย่าง นะผมนึกภาษาไทยแบบ ที่จะช่วยเรื่องระบบการย่อยโปรตีนนะครับง่ายๆเลยง่ายมากๆเลยข้อหนึ่งโคตรง่ายเลยนะ yoghurt นะฮะ นะ yoghurt yoghurt อะไรธรรมดาไปเราก็นั่งดูหน่อยที่มันมีพวก culture ไอ้พวก lactobacillus ทั้งหลายนะฮะนะที่เขาเรียกเรียกกัน ง่ายๆเลยครับ yoghurt เราก็แค่เสริมเข้าไปในมื้ออาหารเราใน diet เรา แค่นี้เองนะครับง่ายมากเลยมันก็ช่วยย่อยโปรตีนที่เรากินเข้าไปนะครับ อันนี้อันนี้เป็นกรีก yoghurt นะครับแล้วก็ ผมว่าโอเคนะครับ กรีก yoghurt นี่ค่อนข้างจะนะทุกคนก็รู้แล้วว่า โปรตีน content สูงนะครับค่อนข้าง high นะอะไรก็ได้ครับยี่ห้ออะไรก็ได้ อาจจะกิน กินกินกินข้าวเสร็จกินปุ๊บกินตัก yoghurt กินหนึ่งช้อน อย่างน้อยช่วยเรื่องระบบการย่อยขึ้นมาได้สองนะครับพูดประจำนะฮะเรื่องนี้พูดประจำนะฮะ บ่อยมากแต่ก็ บางคนเห็นเป็นเรื่องโจ๊กก็มีนะฮะก็ pineapple juice ครับ น้ำสับปะรดนะฮะ bromelain นี่เป็น digestive enzyme ชั้นยอดของธรรมชาติของธรรมชาติแล้วนะครับอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ not from concentrate นะครับ pineapple juice ของ โดค่อนข้างโอเคนะเดี๋ยวเราไปฟัง Brandon Lilly พูดเรื่องสับปะรดหน่อย
Bromelain is about the best, um, digestive aid that you can give yourself. It has a lot of anti-cancer qualities to it. Uh, it aids in muscle recovery. It aids in tendon recovery and ligament recovery. It's also something that's really good for someone like myself who is who's recovering from multiple surgeries, um, along with the digestive benefits. So hopefully those tips helped. Hopefully you can apply them, and hopefully they make sense. So, um, anyway, that's my tip for the day, and I'll catch you guys tomorrow. Thanks.
โอเค มาเรากลับมาที่ เอ่อ วัตถุดิบตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ Secret Secret มากเลยนะครับ ของวงการ bodybuilding นะครับ ก็เป็นตัวช่วยทางย่อยนะครับ ช่วยย่อยเรื่องปรับ พี เอช ในร่างกาย แล้วก็จริงก็เป็นเหมือนกับเป็นยาทางธรรมชาติอ่อนๆด้วยนะครับ ใช้กันมาหลายเป็นพันปีแล้วนะฮะ อันนี้ค้นพบมาตั้งนานแล้ว แล้วก็นะครับช่วยระบบการย่อยต่างๆ โปรตีนที่เรากินเข้าไปอะไรนะครับ สิ่งที่เรากินเข้าไปนะครับ Apple Cider Vinegar นะครับ ตัวนี้สรรพคุณทางยาเยอะมากด้วยนะครับ ทั้งลดความดัน ลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือดนะฮะ ก็ยังไม่ชัวร์ก็ไปฟัง ดอกเตอร์ X พูดกันก่อนนะครับ
Hey guys, Doctor Axe here. Today I'm gonna talk to you about an amazing superfood, actually amazing super liquid that can increase your energy, help fight diabetes, improve your heart health, and support fat burning and weight loss. And this is a, a liquid that's actually been used well over two thousand years. In fact, Hippocrates, the father of modern medicine, he's famous for saying, let food be thy medicine. He gave this to his patients over two thousand years ago to support the healing of their body. This amazing superfood, or super liquid, should we say, is apple cider vinegar. And I'm gonna go through the medically based, evidence-based studies here on apple cider vinegar and its health benefits. In fact, if you go online and just look up apple cider vinegar, you're gonna see so many health benefits. Now, your benefit, and this is something all of you guys are gonna love, apple cider vinegar has been shown to increase your metabolism and support weight loss. Reason being, it contains an organic acid that happens when you convert apple juice to apple cider vinegar. When you, it actually creates an organic acid called acetic acid, and this sort of acid has been shown to improve your metabolism. Now, most of the time when we hear acid, we think, oh, well, acid isn't good. Well, this case, acid is good. Very similar to how lemon juice has citric acid. Well, this has acetic acid, which even though it's acidic, it has an alkaline effect on your body, and this has been proven medically to support weight loss. The other great benefit of apple cider vinegar medically is it's been shown to lower your blood pressure, so naturally balance out your blood pressure levels. So there are a lot of massive benefits when it comes to apple cider vinegar. And think about it, it's been used for over two thousand years.
นะทีนี้ก็จะกลับมาก็จะบอกถึง basic อีกรอบนึงนะครับว่าคือกินเท่าไหร่ไม่สำคัญนะฮะอยู่ที่ว่าย่อยได้หรือเปล่านะครับมันมันเข้าใจง่ายมากนะครับ เหมือน ทำงานไปเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญนะฮะอยู่ที่ paycheck นะฮะว่าเออ you get how much you get นะครับ ครับโอเคครับ